สวัสดีค่ะ ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะก็คือปี 2569 ค่ะ หรือคริสตศักราชนะคะ 2026 ค่ะ วันปีใหม่ตรงกับวันที่ 1 มกราคมนะคะ วันพฤหัสบดีค่ะ ขึ้น 13 ค่ำเดือน 2 หรือเดือนยี่ค่ะ ปีนักษัตรปีมะเมียก็คือปีม้านั่นเองค่ะ กิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นนะคะ ก็ได้แก่การจัดงานรื่นเริง การเฉลิมฉลองนะคะ อาจจะเป็นการสังสรรค์ภายในบริษัทนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการสวดมนต์ข้ามปีก็เป็นที่นิยมนะคะ ก็เป็นการเข้าร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีที่วัดใกล้ๆบ้านนะคะ ก็เป็นการทำให้ชีวิตเราเริ่มต้นด้วยความเป็นสิริมงคลค่ะ การทำบุญตักบาตรนะคะ ปล่อยสัตว์ เช่น ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผู้คนก็นิยมทำเช่นกันนะคะ การขอพรจากญาติผู้ใหญ่นะคะ การส่งของขวัญให้เพื่อนค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ในช่วง
ก็เป็นโอกาสพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เราควรทำค่ะ อย่างไรนะคะ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ